สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพ่อโอเล่พาไลออนทิกเกอร์นะครับแล้วก็ชาวแก๊งของเราครับ มาอยู่ที่สระน้ำอีกแล้วครับ ตรงนี้นะครับเป็นสระน้ำของหมู่บ้านแคลิฟอร์เนียนะครับ
มีเจ็ตสกี
วันนี้ทิกเกอร์ครับมีเจ็ตสกีมาด้วยนี่เป็นเจ็ตสกีเป็นเป่าลมนะครับอันเล็กครับน่ารักมาก เดี๋ยวจะมาทำการรีวิวแล้วก็เอามาเล่นครับเดี๋ยววันนี้จะมาแข่งกับจระเข้ครับ เจ็ตสกีกับอ่าชาละวันจะมาแข่งกันทิกเกอร์จะสู้ไหวไหมเนี่ย
สวยครับ
ทิกเกอร์ขี่จระเข้ใช่ป่ะ
ใช่
อ่าทิกเกอร์ขี่จระเข้แล้วออนจะขี่เจ็ตสกีนะครับเดี๋ยวมาแข่งกันใครใครจะไปได้เร็วกว่ากันอ่าตอนนี้ อ่าแย่งกันอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเล่นด้วยกันด้วยก็ได้ลูกอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวมาให้ทิกเกอร์นะครับทำการแกะก่อนเด็กๆที่ดูอยู่นะครับถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดถูกใจครับแล้วมาแกะไปพร้อมๆกันเลยครับอ่ะทิกเกอร์แกะเลย
มีเล็บ
ตอนนี้มาแล้วครับไปทำการเป่าลมให้กับเจ็ตสกีของไลออนเสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็จระเข้ครับชาละวันมาแล้ว อ่ะตอนนี้เดี๋ยวทำการวอร์มร่างกายก่อนอบอุ่นร่างกายไปเลยครับไปทำการวิ่งก่อนครับก่อนที่จะลงเล่นน้ำครับไปเลยวิ่งกันก่อน
ไปล้างตัว
ก่อนจะลงสระน้ำนะครับเด็กๆนะครับควรจำไว้ด้วยนะครับควรอบอุ่นร่างกายนะครับ วอร์มร่างกายให้เรียบร้อยก่อนก่อนจะลงสระนะครับเพื่อป้องกันการเป็นตะคริวได้นะครับ ตอนนี้ครับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนมาเตรียมพร้อมที่ข้างล่างแล้ว ประจำประจำที่ครับพี่นายกับอ้ำครับพี่นายกับอ้ำเป็นเส้นชัยนะครับไลออนพร้อมไหม ทิกเกอร์พร้อมไหมครับ เด็กๆที่ดูอยู่ครับเชียร์ใครคอมเมนต์บอกมาด้วยครับอ่าโอเคครับตอนนี้พร้อมแล้วกรรมการสั่งเลยครับ ไปแล้วครับ <laughs> ดูท่าไลออนครับ ไปแล้วครับ มันจะไปไหมเนี่ยไลออนถอยหลังแล้วลูก <laughs> ไลออนถอยหลังไลออนถอยหลัง ออนเอามือตะกุยน้ำเร็ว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  ไปแล้วทิกเกอร์ไปถึงนู่นแล้วครับ เร็ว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 หน่อยเร็วหน่อยไลออนเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย เอาแล้วแล้วทิกเกอร์ พี่ปาล์มพี่ปาล์มช่วยทิกเกอร์ครับไลออนไม่มีใครช่วยเอาลีโอช่วยหน่อยลีโอช่วยหน่อย ทิกเกอร์ช่วย ไลออนเข้าที่สองครับอ่าเอาใหม่เดี๋ยวขากลับขากลับ อ่าแก้ตัวแก้ตัวรอบสองรอบสองพร้อมหรือยัง อ่าผู้เข้าแข่งขันพร้อมครับเอากรรมการสั่งเลยครับ
สองสามไปเลย
เด็กๆที่ดูอยู่ครับเชียร์ใครคอมเมนต์บอกมาด้วยครับ ไปแล้วครับไลออนดูท่าดูท่าไลออนครับสงสัยไม่ไปไหนแน่ไลออนดู ทิกเกอร์ไปแล้วทิกเกอร์ไปแล้ว ไลออนอยู่กับที่ เอาไลออนเอาไงดี ไลออนเปลี่ยนท่าแล้วครับ ออนเร็วออนเร็วไป ไลออนไปผิดทางแล้วลูกมางี้แล้วไปแล้วตอนนี้ทิกเกอร์ไปแล้วครับใกล้ถึงแล้ว เอาทิกเกอร์เข้าเส้นชัยไปแล้ว ไลออนไปไม่ได้ เรือพังอ๋อ ไลออนบอกเรือพังครับ ในรอบนี้ครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนผู้เข้าแข่งขันแล้วครับตอนนี้ลีโอกับปาล์มครับจะมาทำการแข่งขันให้ได้ดูกันครับ ทิกเกอร์ทิกเกอร์ช่วยจับครับอ่าตอนนี้นี่ครับพี่ก้องพี่ก้องเป็นกรรมการครับอ่าพี่ก้องสั่งเลยครับ
สามสองหนึ่ง
มาแล้วครับมาแล้วโอ้ ลีโอตีน้ำบานมาแล้วครับเรือล่มไปแล้ว ลีโอเรือล่มครับ ดูลีโอจะขึ้นเรือได้หรือเปล่า อ่าปาล์มเข้าเส้นชัยมาแล้ว อ้าว ขากลับขากลับครับขากลับ ลีโอโดนจระเข้กัด อ้วนจัดครับนั่งเจ็ตสกีล่มเลย ไหนดูลีโอนั่งครับดู <laughs> นั่งทีเจ็ตสกีแทบพัง อ่าพร้อมไหมครับ อ่าพร้อมปาล์มพร้อมไหม อ่ากรรมการนับเลยครับ
สามสองหนึ่งไป
ไปแล้วครับลีโอล่มไปครับ เออ เรือเรือมันลำเล็กไปหน่อยครับลีโอมันตัวใหญ่ ไปแล้วครับปาล์มไปแล้วปาล์มควบชาละวันไปแล้วครับ ชาละวันจะเข้าเส้นชัยแล้วครับลีโอเริ่มต้นใหม่แล้วครับลีโอไปแล้วลีโอไปแล้วล่มไปอีกแล้ว โอ้ โลดปาล์มไปแล้วครับปาล์มเข้าเส้นชัยไปแล้ว อ่าโอเคกรรมการส่งสัญญาณแล้วครับเอาพี่ก้องพี่ก้องนับได้เลยครับ
สามสองหนึ่งมาเลย
มาแล้วครับมาแล้วโอ้ ดูพี่โฟมครับพี่โฟมตีน้ำบานมาเลย ล่มไปแล้ว โอ้ เร็ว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  ชาละวันมาแล้วครับเบียร์ควบชาละวันมาแล้ว พี่โฟมขึ้นมาใหม่แล้วครับเจ็ตสกีมาแล้วโอ้ เอาใหม่ยังไม่เข้าครับยังไม่เข้า ฟังกรรมการด้วยครับอ้าวกรรมการใครชนะครับ อ่าชาละวันเป็นฝ่ายชนะครับ
สองหนึ่งเริ่ม
ไปแล้วครับ ดูดูขนาดลีโอช่วยขี้โกงครับไปแล้วเรือเอียงแล้วครับเจ็ตสกี เจ็ตสกีมันทรงตัวไม่ดีครับ อ้าวเบียร์ครับเบียร์ไปแล้ว ดูเบียร์ดูเบียร์ครับ
แล้วพร้อมแล้ว
ดูชาละวันดูชาละวัน <laughs> อ่าฟาวฟาวโฟมแพ้ฟาวลีโอดันครับขี้โกงลีโอขี้โกง อ่าลีโอลีโอไปจูงลีโอไปจูงชาละวันเข้าเส้นหน่อย ตอนนี้เบียร์ค้างครับค้างอยู่กลางน้ำเข้าไม่ได้แล้ว คู่ต่อไปจะระหว่างอ้ำกับนายครับ
โอ้ช่วยนายหน่อยเร็ว ช่วยนายจับหน่อย
อ่ากรรมการส่งสัญญาณแล้วครับ
สามสองหนึ่งมาได้
มาแล้วโอ้ดูพี่นายครับพี่นายควบมาแล้วควบมาแล้ว เออ จระเข้คว่ำครับ คนอื่นนั่งจระเข้ไม่คว่ำแต่พี่นายนั่งคว่ำครับ มาแล้วอ้ำควบมาแล้วครับ อ้ำควบเจ็ตสกีมาแล้ว ไลออนช่วยผลัก เร็ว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  เด็กๆที่รู้อยู่ครับเชียร์ใครคอมเมนต์บอกมาด้วยครับเชียร์ใครดูพี่นายดูพี่นายครับมาแล้วชาละวันคว่ำไปอีกแล้ว เออรอบนี้ชาละวันสู้ไม่ได้ครับอ้ำมาแล้วอ้ำเกาะขอบมาเลยครับ มาแล้วอ้ำเข้าเส้นชัยเย้ เอาเปลี่ยนสายเปลี่ยนสายน้ำครับเปลี่ยนสายน้ำ อ่าโอเค
สามสองหนึ่งไป
ไปแล้วครับล่องน้ำขากลับครับระหว่างอ้ำครับอ้ำอาศัยเกาะขอบครับเอ้ยล่มแล้วอ้ำล่มแล้วไปแล้วรอบนี้พี่นายพี่นายคว่ำแล้ว เออจระเข้คว่ำเลยเลย ดูพี่นายขึ้นครับดูพี่นายจะขึ้นได้หรือเปล่าครับดูดู อาศัยขอบสระครับ อ้ำขึ้นได้แล้วครับอ้ำตั้งตัวแล้วไปแล้วอ้ำไปแล้วครับ พี่ก้องช่วยส่งพี่นายล้มอีกครับ อ่าสรุปสรุป รอบนี้ครับอ้ำเป็นฝ่ายชนะอีกแล้วครับพี่นายเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสองครับ มาแล้วครับรอบนี้จะเป็นการแข่งขันระหว่างโอ้ ลีโอยังพูดไม่ทันขาดคำเลย ลีโอกับพี่ก้องครับมาแล้วพี่ก้องควบชาละวันมาแล้วครับ นี่โอ้จะถึงไหมไม่ถึง โอ้ มาล่มหน้าเส้นชัยนี่เอง อ่ะขึ้นอีกหน่อยขึ้นอีกหน่อยครับ ดูลีโอครับลีโอมาไม่ไม่ถึงไหนครับเรือล่มไปแล้ว เรือมารับน้ำหนักลีโอไม่ไหวครับ เอามาครับขากลับเปลี่ยนสายน้ำเปลี่ยนสายน้ำก่อนขากลับครับ ตอนนี้กรรมการกำลังจัด จัดตำแหน่งอยู่ครับ อ่ากรรมการพร้อมแล้วสั่งเลยครับกรรมการ อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ อ้าว
สาม สองหนึ่งไป
ไปแล้วลีโอออกตัวก่อน <laughs> ขนาดลีโอขี้โกงยังสู้ไม่ได้เลยครับออกตัวก่อน เอาไปแล้วครับจระเข้จระเข้เข้าแล้วครับดูลีโอครับจะขึ้นได้หรือเปล่า ไปแล้วลีโอไปแล้วครับ พี่ก้องชนะอีกแล้วครับรอบนี้ <laughs> ความไปอีกแล้วลีโอ สนุกดีสนุกดีเจ็ตสกีมันล่มง่ายดี
มันมันนั่งได้สองคนนี่
อ่ะตอนนี้ท้ายคลิปแล้วครับทิกเกอร์ขอกำลังใจจากพี่ๆหน่อยครับ
พี่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เกอร์ด้วยครับ
ใช่แล้วครับและที่สำคัญอย่าลืมกด
ตามแล้วกดปุ่มกระดิ่งให้พวกเราด้วยครับ
ใช่แล้วครับติดตามและกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกสนุกจากพวกเรานะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย <laughs> เอาไปเล่นกันต่อไปเล่นกันต่อครับ <laughs>
จบคลิปกันอีกรอบ